พาพี่น้องมา เพาะ หมากทุเรียนพี่น้องไอ้ในหมากทุเรียนครับ อันนี้เป็นพันธุ์หมอนอ่าว่าเป็นหมอนทองครับเป็นพันธุ์อ่า พวงมะนี่ครับผม ติดซื้อมากินแหละครับในมัน ในมันเสียดายพี่น้องนี่ คือสีแข็งแรงอยู่ก็เลยเอามา สีมากาล่องเมืองครับมากาละปลูกเลยครับพี่น้อง กาในถุงจักอ่า จักยี่สิบห้ามือยี่สิบมือครับ อ่าก้อนสี เอามาลง ถุงครับผม แช่น้ำกันนะครับผมแช่น้ำพอถ่วมอ่าพอถ่วมลูกเครื่องหนึ่งของของของไอ้ ในหมกทุเรียนพี่น้องแช่ไว้จักหามือหกมือครับมันก็สิออกนองอีกพี่น้อง นี่ แช่แล้วแช่ถิ่มไว้ครับมันสิออกนอพี่น้องเห็นบ่นี่ มันสิออกนอมากเลยครับ นี่ นอนี่หมุกสมบูรณ์นี่ครับในผมเบิ่งแล้วมันบ่ใครแก่ปานใดครับก็พอกล้าได้อยู่ครับแต่นี่ในในนี่ ในนี่กำลัง ออกครับผม หามือนะครับผม อันนี้มันนี่อันนี้ว่าท่านออกครับนี่ มันตึงอยู่แต่แต่ว่าท่านออกนอ ตัวนี้ แช่น้ำไปหามือหกมือแล้วหกมือแล้วครับ นี่ มันจะได้นอดทำนี่ครับ ซ้ำนี่ก็เอาลงหลุมเลยเอาลงถุงครับดินกับดินนี่แหละครับธรรมศาสตร์เท่านี้แหละ ที่ผมเอาไอ้ แกบเอาหยังไม่ไก่เคลียร์เล่นนะครับเป็นดินผสมอยู่นี่ให้ไก่ผสมให้ครับ เป็นดินปุ๋ยผสมแจบครับเป็นดินผสมแจบ ผมว่าบ้านนี่เขาให้ไก่ครับนี่ครับ มันจะเป็นดินหนึ่งสิพี่น้อง ผสมใบใหม่ครับ คนลงเน็บเลยครับพี่น้อง ดินซุ่มๆลงเน็บเลยครับ หากหากมันอยู่ทั้งหลุมครับใบมันอยู่อยู่ในหมากมันนี่ครับ นี่ลงเลยพี่น้อง เสียงเอฟเฟกต์หลายครับไก่อยู่นี่ เตือนภัยครับพี่น้องหมาหลายหมากินไก่ นี่ครับ เพาะไว้แล้วกันครับกาวานขึ้นจังหน่อยผมจะเอาลงไปปลูก ในทีเลยครับพี่น้อง ว่าต้องห้าขอกห้าคดนะครับผม เอาลง ไปไว้หมองเลย ว่า ให้มันเกิดหลายปี ปลูกเลยครับปลูกในมันนี่แหละ จะได้พันธุ์ใดยังหาแนว อันนี้ผมว่าสิปลูกเลยครับผม นี่ ยัดนุ่ยเลยพี่น้อง นี่ลองเบิ่งมันจะเกิดบ่นี่ เป็นว่าเรียบร้อยครับผม ผมจะเอาไปซ้ำไปก่อนครับ ทดน้ำจังหน่อยซ้ำไว้ครับให้มันอ่าหากมันยังลงดินก่อนครับ เห็นว่าตักผลถุงจังหน่อยครับผมสิเอาลงไปปลูกเลยครับผม แล้วก็เห็นแนวบังแดดให้มัน ผมไปเตรียมหลุมสิสิปลูกไว้ครับสี่หาหลุมหาต้นครับ สั่งหมักทุเรียนเพิ่นมากินพี่น้อง เสียดายในมัน อ่าหลังจากกินพวกมันนี่ครับเอาในมันกาวไว้พี่น้องประมาณสองเดือนกว่าๆพี่น้อง อ่ามันขึ้นมาจังน้อยแล้วครับผมก็สิเอา ลงหลุมเลยครับ มื้อนี้ทำวิธีลงหลุมครับมื้อนี้ ผมสิปลูกจากเมล็ดครับ ให้มันใหญ่ขึ้นจังน้อยก็ได้พันธุ์หยังผมยังสิเอาแนวมาเสียบเอาพี่น้อง ได้พันธุ์นั่นพันธุ์นี้ยังหากิ่ง กิ่งพันธุ์ดีๆมาเสียบครับ อันนี้ปลูกไปเท่ากันครับให้มันใหญ่ไปเท่ากันพี่น้อง ปลูกจากเมล็ดนะครับเด้อ ไอ้ปลูกจากกิ่งเพิ่นถามมามัน บ่รอดพี่น้อง ผมอยากลองเบิ่งว่ามันปลูกด้วยเม็ดมันนี่ มันสิเกิดดีกว่ากันบ่ครับพี่น้อง โดยการเอาไอ้ พันธุ์ของไอ้พวงมะนี่มาปลูกครับพี่น้อง หมากมันในมันใหญ่ครับ น่าสิแข็งแรงกว่ากันอยู่ครับผม เอาผมคือสิย่อลงหลุมก่อนเอานี่ ผมปลูกมาแล้วล่ะพุ่น สองสามต้นนะครับ ทางพุ่น ปลูกกะ กะสิว่าให้มันท่วมหลายพี่น้องเอ้ย ให้มันหันใจจังหน่อยเพิ่นว่า นี่ เอาตั้งไว้จังสีพี่น้อง ผมก็สิถมรถนี่ ปลูกแบบง่ายๆจังซี่ล่ะผม นี่ จังหาแนวมาบัง มาบังอีกทีนึงครับ ที่ผมปลูกอยู่นี่มันเป็นโน่นนะครับ เป็นโน่นมันน้ำมันสิบ่ขังครับพี่น้อง เป็นขี้ดินทรายจังหน่อย นี่แสดงผมเอาตากแดดไว้ละสองสองอาทิตย์ละครับ เอาว่อมไว้ละครับเอาจากเอาในห่มมา ผมเอาไว้กลางแดดเล่าไล่ลำไรจังหน่อย นะครับ ปลูกด้วยเม็ดครับ วันนี้มาปลูกทุเรียนครับด้วยเพาะเม็ดพี่น้อง มันสีหลอดบ่ อ่ามาหมักทุเรียนสองเดือนครับ เดี๋ยวผมปลูกเหลือต้นสุดท้ายครับผมโอ้ต้นผม ที่ปลูกต้นสุดท้ายละ ปลูกย้ายไปพี่ครับ บักตูมก็มีครับปลูกฮอดบักตูมครับ โอ้ ข้างผมผมผมปลูกต้นหมากหมากพับหมากพับ ช็อกโกแลตคุณว่ามันจะคือแมนบ่แมน ผมเบิ่งแบบว่าหมงม่วงป่านะครับ ใบคือม่วงป่านี่พี่น้อง มันสีหลอดพวกนี่ใบโลนถิ่มวัด อ้าว ต้นยังล่ะนี่ ต้นหมากตูม
ผมผมเลยบอกผมหนังอะไร
โอ้ย แม่นบ่มั้ง ปลูกบักตูม
อาจารย์ก็มาซับใจทีละขุดไปก็ได้เลย
เอา นี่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 ตีต้นบักพับพี่น้อง นี่ ต้นบักพับใบแก่แดอยู่ครับที่มันสิยอดหลอดว่านี่มันยอดกับว่าปงพี่น้อง น้ำน้ำแล้วนี่มันมันขังอยู่ครับผม จากดินจาก จากไอ้เบมเบม เขาว่ามันหึ่มน้ำหึ่มน้ำมันอมน้ำพี่น้อง นี่ นี่สิใบคือมะม่วงปลานี่พี่น้อง นี่ ยอดก็ว่าขึ้นครับ ปลูกล่องเบิ้งพี่น้อง พูดอ่ะ ห้อยยางมากครับลมบัวบัวอยู่ มันสีหึ่มน้ำครับแถวนี้ โอ้คือเป็นตั้งเชิงครับ เลยแทงน้ำมันครับมันจังสี ได้การ อันนี้เพิ่นเอาบักตูมมาเสียบรอบนี่มันแม่นแนววะเดี๋ยวว่าก่อตาวนอน ต้นบักตูมครับ เพิ่นปลูกอยู่นี่สองต้น เนี่ยต้นที่สาม ต้นที่สามลงมาอีกล่ะ เอ้านี่ต้นบักตูมพี่น้องเอ้ยบักตูม เขาเอิ้นบักตูมหยังก็ บักบักตูมไข่พี่น้องเอ้ย ปลูกบักตูมไข่ จากเม็ดเม็ดในบักตูมแหละครับนี่กล้ามานี่ ที่แรกผมก็ว่ามันจริงตอนมอแมนครับ ในบักตูมพี่น้อง ประมาณห้าปีหกปีแล้วครับได้กินหมากหรือแปดปีก็ว่าจักนี่
กินหยอดมันซะก่อน
บ่กินหมากก็กินยอดเหมือนกันสักก่อนพี่น้อง กินกับก้อยงัวก็แซ่บอยู่ เอาลองเบิ้งบักตูมไข่นี่มันเป็นไง มันสิไข่อึ้งลึงบ่ รุ่นนี้ต้องแก้เสือใส่แล้วครับปลูก
โอ้หักกี่เจ็ดเดือนมานำ
หมวกก็เอาหมวก <laughs> หมวกก็เอาหมวก สุดยอดของหมวกคือน้อง <laughs> ตีนหวดเขาหนึ่งเขาพี่น้อง <laughs> กระสันสิว่าดกครับบักตูมปลูกบักตูมนี่มีเคล็ดลับอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่หัวหนึ่งเขาเลยครับ งุ้มหัวครับปลูก วิธีปลูกครับ เหลือแต่กองก้นครับพี่น้องเหลือกองก้นก้นปลูก เอา เฮ็ดจังไดจังสีดกมันจังสีใหญ่ มีวิธีเคล็ดลับไปทั่วที่บ่รด ดีไข่เอ้ยยังแต่จมม่นใส่พี่น้องเลยกันพืชกันแมลง กันศัตรูพืช เหลือแต่ไล่คาถาครับ อันเป็นเรียบร้อยครับ เอาโผโผจังหน่อย อ่า บ่พ้นต้นคอมมิวนิสต์หรอกครับ เพราะมันหลาย แมลงกับบ่รบกวนครับมันขิวแห้งๆพี่น้องเอ้ยต้นคอมมิวนิสต์นี่ แมลงอาจสิบ่มักพี่น้องเอ้ยพูดเนาะ เต็มข้างทางอยู่ครับนี่มันขิวแห้งครับ กินฉุนปัดกันว่าว่านี่ครับฉุนแห้งครับพี่น้องเอ้ย มันขิวพี่น้องมันขิว ต้นปลาคอมมิวนิสต์ครับ ปลูกข้าวนี่ก็เป็นอย่างนะครับเอาเจาะแอแจะนี่ ปลูกบักเขียบน้ำครับนี่ซับวางบักเผาครับพี่น้อง พูดพูดหอดพูดแล้วปลูกบักเขียบ มันใหญ่แซงกันพี่น้อง เป็นสูตรลับจังหน่อย มันยืดใส่กันมันจักสิใหญ่ไว้ นี่ถือต้นบักเขียบพี่น้อง โอ้ ต้นนี่ก็ก็ดอแกแดครับต้นบักเขียบฝนตกมา ซืนบอกกอกอยู่ครับพูดนะ นี่ก็ต้นบักเขียบ เหลือต้นหนึ่งครับต้นบักทุเรียน เดี๋ยวผมปลูกไปหุ่นก่อนนะ ตั้งคอยออยู่นะ
มันต่อไปขายหน่วยละเศร้าเลย แล้วก็บอกว่าเลย เก้าบาทเขาก็ต้องซื้อ
ปลูก ปลูกแบบในป้องกันรากคดพี่น้องเลย มวยหันรากหากมันคด เอาเกิดเด้ออีหลาพันนี่มึงจะปลูกยากเด้อ แนวอื่นคือปลูกบ่ยากแนวบ่อยากปลูกมันคือเกิดคัก เอา มึงได้กินหมากกินหน่วยเด้อ ถ้ามึงอยากอยู่น้ำก็ได้ ใส่วีซ่าครับ บอกมันก่อนปลูกย่ำได้กับตาย่ำนั่นพี่น้องเอ้ย บอกมันไว้ก่อน เออ เอาสู้ไป สู้สู้ เอาเอาเหอะใส่ยังไงครับพี่น้อง หญ้าแห้งนี่ละ ใส่ เดี๋ยวจะต้น เอาเหลือสามต้นพี่น้องต้นหมกตูม ปลูกหมุนไปน้ำปลาหมดนี่แหละครับ ถ้าได้ฝันตากตากแห้งขายพี่น้อง อนาคต <laughs> ปลูกพืช ปลูกพืชหวังผลระยะยาวครับ วางแผนไก่ไปจังหน่อย วางแผนว่าฝันบักตูมขายครับหมากแห้งมัน แต่เพิ่นว่ารับซื้อกับต้นละสองร้อยอยู่น้องเอ้ยเบิดต้นนั่น ย่ามไปไปขึ้นห่างเลย เกือบร้อยครับ ซ่องหนึ่ง ต้นละสองร้อยหมักตูมไปฝานขายพี่น้องเอ้ย เอาปลูกไปพูดแล้วครับพูด หิมหัวหิมปลาไปพูดแล้วนี่ มันเป็นหนามครับปลูกไก่มาทางว่าใดมันเป็นหนาม หนามวานน้ำแทงครับพี่น้อง ตะปูสามก็ว่าได้ครับ เสียบจึ๊บเข้าไปดึงบ่ออกได้พี่น้องต้องผ่าตัดพุ่นเด้ หนามบักตูมนี่ มันดูด อ่ะปลูกสามต้นนี่ก็แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ชมบรรยากาศเนี่ยมื้อเช้าพี่น้องเสียงนกเสียงกาพี่น้องฝนกับ ลิ่นลิ่นจักหน่อยขึมขึมจักหน่อยแต่ว่าก็มีแดดอยู่ครับ โอ้เสียงไก่ป่าจนจนอยู่พี่น้องเลย หมู่บ้านกับพ่อมาจอกครับ ให้เสือหน่อยไล่ไล่นี่ย่านเขาพี่น้องนี่เสือหน่อย นั่น มันย่านเขาครับ ไล่เสือแต่ว่าย่านหน่อยมาจอกพี่น้อง ขันว่ามีเจ้าของบ่กล้าครับ เลียนหนีหลด เอา ดอนนี่ก็สิว่าปลูกไม้ยืนต้นครับเป็นแถวลงหุ่นนะทางหุ่น ทางทงนะครับ ชมบรรยากาศไปยามมื้อเช้าสายๆจังน้อยครับแปดโมงนะครับนี่แปดโมงเก้าโมงเก้าโมงแล้วครับผมนี่ ยังคึมๆอยู่ครับเก้าโมงนี่ แถวต่างจังหวัดนี่ ส่วนมากที่อยากจะปลูกให้ปลูกอ้อยครับ ปลูกอ้อยปลูกมันมันอย่างนี้สองบาทครับพี่น้องเอ้ย นักมองกับบาทก็กลัวครับบ่ได้หยังดอก บาทก็กลัวนะพี่น้องนี่ กระสวนมันผมน่ะนี่ เกือบบ่ได้ค่าค้นขนออกจากให้พี่น้องเอ้ย บาทสามสิบตังค์ไปขายนี่ เลยวางแผนปลูกแนวไม้ไปครับ ลงต้นไม้ผลกันครับผมนี่ ต้นไม้ผลไปแล้วกัน ช่วงนี้มันช่วงฝนเล็งครับฝนเล็งนี่สิปลูกไม้ผลไปเท่ากัน พี่น้องว่าท่านปลูกก็มาปลูกครับ กระสันมันสิว่าท่านการพี่น้องเอ้ย กะว่าหากมันเท่าหากินได้จังน้อยจังใส่ระบบน้ำหยดน้ำ อันนั้นทั้งเข้าไปครับ มันสิเยื่อกันได้ครับประหยัดน้ำจังหน่อย นะ มื้อนี้พาพี่น้องมา มาส้มสวน ส้มสวนดอกไม้ พอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ